สวัสดีครับพี่ภูมิปี 1 แพทย์ศิริราชนะครับน้องเคยเป็นกันไหมครับว่าเวลาเราทำโจทย์เราอาจจะรู้สึกเริ่มไม่ถูกหรือว่าเอ๊ะไปต่อไม่ได้พี่ภูมิก็เคยเป็นแบบเรานะครับหนึ่งในเทคนิคที่พี่อยากจะแชร์ให้กับพวกเราเนี่ยก็คือเทคนิคการมองเป็นภาพนะครับขั้นตอนแรกการรู้ว่าโจทย์ต้องการให้หาอะไร 2 โจทย์ให้อะไรเรามานะครับข้อ 3 การมองเป็นภาพนะครับเอาสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเอามาวาดเป็นรูปในกระดาษทดนั่นเองนะครับ4ก็คือนึกถึงสูตรที่เกี่ยวข้องเอาข้อมูลต่างๆที่เราได้มาเนี่ยมาเชื่อมโยงกันนะครับยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูโจทย์ตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับเรือแล่นเข้าหาหน้าผาด้วยอัตราเร็ว v เปิดหวูดสั้นๆนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงสะท้อนเมื่อเวลาผ่านไปทีหลังจากเปิดหวูดขณะเปิดหวูดเรืออยู่ห่างจากหน้าผาเท่าไหร่แล้วก็กำหนดตัวแปรอื่นๆตามที่โจทย์คิดว่าน่าจะจำเป็นนะครับอันดับแรกนะครับโจทย์เนี่ยต้องการรู้อะไรตรงที่พี่ขีดเส้นเนาะเรืออยู่ห่างจากหน้าผาเท่าไหร่ การอยู่ห่างเนี่ยมันก็น่าจะเกี่ยวกับระยะทางงั้นแปลว่าเขาน่าจะหาระยะ s 2 ก็คือว่าให้อะไรเรามาบ้างเราอาจจะโน้ตเพิ่มว่า v เนี่ยเป็นอัตราเร็วเรือ c เนี่ยเป็นอัตราเร็วเสียงแล้วก็ t เนี่ยเป็นเวลาเนาะข้อ 3 ก็คือการมองภาพ พี่ก็จะมานั่งอ่านโจทย์ละเอียดอีกรอบเนาะว่าโจทย์เนี่ยเขากำลังสื่อถึงอะไรอันดับแรกเราก็ต้องมีเรือก่อนแล้วก็มีการเปิดหวูดสั้นๆนะครับแล่นเข้าหาหน้าผาเรือก็จะเคลื่อนที่เข้าหาหน้าผาในลักษณะนี้นะครับพอเรามามองภาพอย่างนี้แล้วปุ๊บแปลว่าเสียงมันก็ควรที่จะสะท้อนหน้าผาแล้วกลับมาชนเรืออีกรอบระยะทางที่เสียงเคลื่อนที่เนี่ยพี่จะขอเขียนด้วยสีเขียวละกันพอเราจำลองภาพเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราคิดว่าสูตรที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้เนี่ยคืออะไรอย่างในที่เนี้ยเราเห็นว่าเขาไม่ได้ให้ความเร่งมาแล้วจากสถานการณ์ค่อนข้างที่จะเป็นอัตราเร็วคงที่เราอาจจะนึกถึงสูตร v เท่ากับ s ส่วน t สิ่งที่เคลื่อนที่ตอนนี้ก็จะมีทั้งการเคลื่อนที่ของเรืองั้นพี่ขอแยกเป็นกรณีของเรือก่อนละกันเราจะเห็นว่าระยะที่เรือเคลื่อนที่ได้สมมติพี่ให้เป็นตัว d v ก็คืออัตราเร็วของเรือเท่ากับ d หารด้วยเวลาก็คือ t นั่นเองนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่พี่อยากจะแนะนำน้องๆถ้าสมมติเราคิดอะไรไม่ออกแต่ว่าต้องใช้ตัวแปรนั้นในการคิดเราอาจจะต้องกำหนดตัวแปรขึ้นมาและสุดท้ายเนี่ยเราต้องกำจัดออกไปให้ได้ต่อมาเราได้ของเรือแล้วพี่ก็จะเขียนของเสียงบ้างซึ่งระยะทางของเสียงเนี่ยพี่ขอกำหนดเป็นตัว x ละกันนะครับอัตราเร็วเสียง v แต่ในที่นี้เขาให้ใช้เป็นตัวแปร c เราก็เลยต้องใช้ตัวแปรตามเขาก็คือเป็น c และเรือกับเสียงนะครับเราเริ่มสนใจที่เวลาเริ่มต้นเท่ากันและจบที่เวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นจึงเป็นค่า t เหมือนกันนะครับจากข้อ 3 ระยะ x บวกระยะ d มันคือ 2 เท่าของระยะเรือห่างจากหน้าผาเราจะเขียนเป็นสมการตัวนี้ได้นะครับ d บวก x เท่ากับ 2 เท่าของ s แล้วระยะ d คืออะไรเราก็จะเห็นในสมการเรือถ้าพี่คูณ t ทั้งสองข้างของสมการเนี่ยพี่จะได้ว่า vt นะครับเท่ากับ d และสำหรับเสียงนะครับพี่ก็จะได้ว่า ct เท่ากับ x และเวลาเช่นเดียวกันครับเป็น t CT บวกกับ VT เนี่ยจะเท่ากับ 2S จะเห็นว่าทุกตัวแปรเนี่ยโจทย์ให้มาแล้ว เหลือแค่ตัวแปร S ซึ่งเป็นตัวแปรที่เราต้องการหาเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแค่หาร 2 ทั้งสองข้าง ซึ่งถ้าเราอยากจะจัดรูปให้มันสวยขึ้นมานิดนึง เราก็สามารถดึง t ออกมาได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นคำตอบของเรา สำหรับตัวอย่างต่อมานะครับก็คือตัวอย่างที่ 2 A กับ B นะครับอยู่ห่างกัน L ทั้งคู่เริ่มออกวิ่งด้วยอัตราเร่งคงที่ A และ B ตามลำดับ A ต้องกวด B นานเท่าใดจึงจะทันนะครับโดยที่ความเร่งของ A เนี่ยมากกว่าความเร่งของ B นั่นเองขั้นตอนแรกเราเนี่ยก็ควรจะรู้ก่อนว่าโจทย์กำลังจะหาอะไรอย่างอันเนี้ย A ต้องกด B นานเท่าใดนานเท่าใดเนี่ยเขาน่าจะพูดถึงเวลาใช่ไหมครับในที่นี้เนี่ยพี่ขอใช้ตัวแปร t ขึ้นมาแล้วกันนะครับ ต่อมาโจทย์ให้อะไรเรามาบ้าง ให้ 1 ระยะห่างระหว่าง A กับ B ตอนเริ่มต้นก็คือระยะ L 2 โจทย์ให้อัตราเร่งคงที่ของ A มาก็คือ A เล็ก และเช่นเดียวกันนะครับ โจทย์ให้อัตราเร่งของ B มาก็คือ B เล็ก แต่จุดหนึ่งนะครับพี่อยากจะให้เราเนี่ยระมัดระวังเวลาทำข้อสอบนะครับ บางคำในภาษาไทยแปลมาเป็นปริมาณทางฟิสิกส์ได้ ยกตัวอย่างเช่น อย่างข้อนี้เนี่ยครับเจอเลย ทั้งคู่เริ่มออกวิ่ง แปลว่าทั้ง A และ B เนี่ยครับอัตราเร็วต้นเป็น0แล้วก็จะเขียนว่า u ของทั้ง A แล้วก็ u ของ B เท่ากันแล้วก็เท่ากับ 0 ต่อมานะครับก็คือการนึกภาพนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าพี่จะเขียนอะไรลงไป เขาบอกว่า A เนี่ยต้องไล่ B นานเท่าไหร่ การที่บอกว่า A ไล่ B แปลว่า A กับ B ต้องวิ่งไปในทางทิศเดียวกันใช่ไหมครับ นอกจากนี้นะครับโจทย์กำหนดว่าอัตราเร่งของ A เนี่ยมากกว่าอัตราเร่งของ B เมื่อใช้เวลาเท่ากันแล้ว A ก็ควรจะเคลื่อนที่ได้ระยะทางมากกว่า B ใช่ไหมครับ และคำว่า A ที่วิ่งไล่ทัน B แปลว่าขณะนั้นเนี่ยที่ A ไล่ทัน B A กับ B ต้องอยู่ตำแหน่งเดียวกัน โดยระยะทางที่ A เคลื่อนที่ได้พี่จะขอกำหนดเป็น SA นะครับ ในขณะที่ระยะทางที่ B เคลื่อนที่ได้เนี่ยพี่ก็จะขอกำหนดเป็น SB หลังจากเรามองภาพคร่าวๆแล้วนะครับเราก็อาจจะนึกถึงสูตรข้อเนี้ย เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ และเขาก็บอกด้วยว่าเป็นอัตราเร่งคงที่ สูตรที่เราจะนึกถึงบ่อยๆ นั่นก็คือ S เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at ยกกำลัง2เราก็จะมาดูทีละวัตถุกันดีกว่านะครับ ตัว A นะครับเราก็กำหนด S ของ A เนี่ยก็คือเรียกว่า SA ถูกไหมครับ อัตราเร็วต้นก็คือ u ที่เราได้บอกกันไปแล้วว่ามันก็คือ 0 t คือสิ่งที่โจทย์ต้องการหาแล้วก็ต้องติดไว้ บวกกับ1ส่วน2อัตราเร่งของ A ก็คือ a เล็กนั่นเอง ในขณะที่อัตราเร่งของ b ก็คือตัว b เล็กพี่ก็เขียน b เล็กเข้าไป หลังจากตรงนี้นะครับ มีสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นได้จากข้อ 3 นะครับว่าถ้าพี่เอาระยะ L มาบวกกับระยะ SB เนี่ยจะเห็นว่าความยาวเท่ากับระยะ SA เลย เพราะฉะนั้นพี่ก็จะเขียนสมการได้ว่า L บวก SB เท่ากับ SA จากข้อ 4 เนี่ยเราจะเห็นว่า SA กับ SB เราก็พอหาความสัมพันธ์ออกมาได้ งั้นพี่เอา SA ที่เราได้เนี่ยกับ SB ที่เราได้มาแทนเลยละกันนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ลองมาเช็คอีกรอบ L เนี่ยเรารู้แล้วเนาะ B โจทย์ก็ให้มา A เล็กโจทย์ก็ให้มา T ก็คือสิ่งที่โจทย์ต้องการหา อ้าว แปลว่าเราก็สามารถแก้สมการหาค่า t ได้แล้วนะครับ พี่ก็จะได้ว่า 2L บวก bt ยกกำลังสองเท่ากับ at ยกกำลังสองและพี่ก็อยากได้ t เป็นตัวแปรโดดๆเนาะพี่ก็จะขอย้าย bt ยกกำลังสองเนี่ยไปลบ และพี่เห็นว่า t ยกกำลังสองเนี่ยเป็นตัวร่วมเนาะพี่ขอดึงออกละกัน หลังจากนั้นพี่หาร a ลบ b ตลอดทั้งสมการเนาะจากนั้นพี่ก็ต้องการถอด square root อ่ะพี่ก็ถอดไป แต่สิ่งที่พี่อยากจะเพิ่มในตัวอย่างที่2เนี่ยถ้าเรามีเวลาในการทบทวนโจทย์นี้มากพอนะครับพี่อยากให้เราตรวจสอบความเป็นไปได้ของคำตอบของเรานะครับ เช่นใน root เนี่ยห้ามติดลบนะครับ แล้วก็การที่ตัวส่วนเนี่ยก็ห้ามเป็น0เช่นกัน a เนี่ยมากกว่า b แปลว่าเราการันตีได้ 100%ว่า a ลบ b เนี่ยมากกว่า 0 แน่นอน เพราะฉะนั้นค่า t ที่เราได้เนี่ยยังไงก็เป็นไปได้อยู่แล้ว นอกจากนี้นะครับ เราจะสามารถเช็คความเป็นไปได้จากหน่วยด้วยเช่นกัน เมื่อเราเอาเมตรเนี่ยมาหารด้วยเมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ ผลหารมันจะได้วินาทีนั่นเอง ซึ่งหน่วยเนี่ยก็ตรงกับเวลาหรือว่าหน่วยของเราวินาทีเนี่ยก็ตรงกับ t ของเรานั่นเองครับ และนี่ก็เป็นหนึ่งในเทคนิคที่พี่เอาไปใช้ในการทำโจทย์ต่างๆ การที่พี่ได้ใช้เทคนิคนี้นะครับ ก็จะทำให้พี่สามารถเข้าใจโจทย์แล้วก็มองโจทย์เนี่ยเป็นภาพรวมได้มากขึ้นนะครับ แต่พี่ก็อยากจะเตือนเราว่าการฝึก part คำนวณมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นการฝึกเพียงแค่วันหรือ 2 วัน พี่ก็อยากให้พวกเราฝึก part คำนวณมาตั้งแต่เนิ่นๆ แล้วก็จะเป็นการเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสูตร เรื่องเทคนิคต่างๆ หรือกระบวนการคิดวิเคราะห์ของพวกเรานั่นเองก็จะช่วยให้ part คำนวณเปลี่ยนจากเรื่องที่ยากเนี่ยเป็นเรื่องที่เราสามารถเข้าถึงแล้วก็ง่ายต่อพวกเรามากๆเลย ถ้าน้องคนไหนได้ลองนำเทคนิคที่พี่ได้แนะนำลองเอาไปใช้แล้วแล้วได้ผลยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกพี่ได้นะครับ หรือว่าถ้าเรามีเทคนิคอื่น ๆ ที่เราอยากจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถบอกได้เช่นกันครับ